ตัวท็อปไม่เกรงใจใคร เปิดผลงานสร้างชื่อสี่นางเอกสาวแก๊งมอม้า สุดปังสะท้านทั้งวงการ เพราะบางคนนั้นก็ถึงขนาดขึ้นแท่นเป็นนางเอกพันล้านก็มี แต่งานนี้เราสี่สาวจะมีผลงานสร้างชื่อเรื่องไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ คนที่หนึ่งใหม่ดาวิกา นางเอกสาวพันล้านที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดี เพราะเธอคนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกอีกหนึ่งคนของวงการที่ถูกพูดถึงและมีแฟนคลับติดตามอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวย หุ่นผอมเพรียว และการแสดงที่ไม่เคยเป็นรองใคร ในขณะที่เธอนั้นก็มีผลงานอันเลื่องชื่ออยู่หลายเรื่องอีกด้วย โดยที่เห็นได้ชัดก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ทำรายได้ไปได้กว่าพันล้านบาท ทำให้หลายคนนั้นเห็นศักยภาพในการแสดงของเธอจากเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ทั้งยังมีผลงานละครอีกหลายเรื่องที่โด่งดังตามมา ไม่ว่าจะเป็นนางชฎาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รักฉุดใจในฉุกเฉิน My Ambulance ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันทองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และก็ยังมีผลงานอีกมากมายเลยทีเดียว คนที่สอง มากกี้ราศี คุณแม่ลูกสองที่แม้จะห่างหายจากการแสดงไปนาน แต่กลับมาอีกครั้งก็ยังครองตำแหน่งนางเอกไม่มีตก ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงที่เธอยังไม่ได้แต่งงาน และกลายเป็นคุณแม่นั้น เธอมีผลงานสร้างชื่ออย่างมากมายในวงการบันเทิงเช่นเดียวกัน ตั้งแต่เรื่องกุหลาบตัดเพชรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็มีผลงานตามมาอีกเรื่อยๆ จนเธอนั้นได้เล่นละครซีรีส์ชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขา ในเรื่องวายุภักษ์มนตราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ทำให้เธอนั้นโด่งดังอย่างมาก และกลายเป็นนางเอกตัวท็อปขึ้นมาในทันที จากนั้นก็มีผลงานที่กระแสดีๆอีกหลายเรื่อง เช่น รอยมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รักเกิดในตลาดสดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้กองยอดรักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และอีกมากมาย คนที่สาม มิ้นท์ชาลิดา นางเอกสาวสวยที่ไม่ว่าจะกี่ปีก็ยังเป็นนางเอกที่ได้รับความนิยมมาจนถึงตอนนี้ สำหรับสาวมิ้นท์ชาลิดา ที่เป็นที่รู้จักจากละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขาเช่นเดียวกัน โดยเธอนั้นรับบทเป็นชะเอมในเรื่องปฐพีเล่ลักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประกบคู่กับหนุ่มหมากปริญจนกลายเป็นตำนานคู่จิ้นที่หลายคนนั้นยังคงจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ จากนั้นก็กลายเป็นนางเอกที่มีผลงานอย่างต่อเนื่อง จนเธอได้เป็นหนึ่งในนางเอกสุภาพบุรุษจุฑาเทพในตอนคุณชายรณพีคู่กับพระเอกน้องใหม่อย่างเจมมา ก็ยิ่งทำให้หลายคนนั้นชื่นชอบการแสดงของเธอเข้าไปอีกหลายเท่าตัว ส่งผลให้เธอนั้นมีผลงานที่ทำกระแสได้ดีอีกหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคิวบิกนี่หัวใจที่ไม่ได้ก่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แก้วตาหวานใจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองหัวใจนี้เพื่อเธอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สายธารหัวใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และเรื่องล่าสุดอย่างเรื่องสั้นเสน่หาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง คนที่สี่ มิวนิษฐา นางเอกสาวที่กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งขวัญใจแฟนๆทั้งประเทศอย่างสาวมิวคนนี้นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ เพราะเธอนั้นกลายเป็นที่รู้จักและโด่งดังตั้งแต่ผลงานเรื่องแรกอย่างละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพในตอนคุณชายประวรรุษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ประกบคู่กับพระเอกดังอย่างโป๊ปธนวัฒน์จนทำให้เธอได้รับการตอบรับที่ดีอย่างมากและขึ้นแท่นเป็นนางเอกน้องใหม่มาแรงในทันทีรวมไปถึงผลงานละครที่สร้างชื่ออีกหลายเรื่องอย่างเช่นรักออกฤทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทรายสีเพลิงในปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รากนาคราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยแรงอธิษฐานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อกเกือบหักแอบรักคุณสามีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่สำคัญเธอก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกร้อยล้าน จากภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว ที่ได้ประกบคู่กับหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์อีกด้วย